Snowflake นี่โตแรงมากนะคะ 30%กว่าๆ ลูกค้าเดิมก็เหมือนจะยังใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วย แถมยังลุยตลาด AI เต็มที่เลย แต่ เอ๊ะ มันมีคำถามคาใจค่ะว่าทำไมยังขาดทุนทางบัญชีอยู่ล่ะคะ ก็น่าสนใจนะคะว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ย ถ้ามองในมุมของนักลงทุนเน้นคุณค่า หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า VI เนี่ย เขาจะมองยังไง มันคุ้มค่าที่เราจะมานั่งขุดลึกลงไปดูรายละเอียดกันไหมคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึก Snowflake กันค่ะ จะพาไปดูตั้งแต่แก่นจริง ๆ ของธุรกิจเขาว่าทำเงินจากอะไรกันแน่ แล้วเขามีสิ่งที่เรียกว่าคูเมือง หรือว่าปราการป้องกันคู่แข่งเนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหน แล้วทีมผู้บริหารล่ะคะ ทิศทางชัดเจนไหม มีความเสี่ยงอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างที่เราต้องคอยจับตาดู แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ราคาหุ้นตอนนี้ เทียบกับมูลค่าที่นักลงทุน VI เขาประเมินกันเนี่ย มันอยู่ในจุดที่น่าพิจารณาแล้วหรือยัง
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงดูกันไปทีละประเด็นเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่า Snowflake ในวันนี้เนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อน โอกาส และก็ความเสี่ยงอะไรบ้าง โดยเฉพาะเวลาเรามองผ่านเลนส์ของการลงทุนแบบระยะยาวนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องธุรกิจ Snowflake กันเลยดีกว่าค่ะ หลักๆ เลย เขาทำรายได้มาจากอะไรคะ
ครับ หัวใจหลักของรายได้ Snowflake เลยเนี่ย มันมาจากโมเดลที่เรียกว่าใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น หรือ consumption based model ครับผม รายได้ส่วนใหญ่เลยเป็น product revenue ซึ่งมันเกิดจากการที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการต่างๆ บนแพลตฟอร์มของเขาที่เรียกว่า AI Data Cloud
AI Data Cloud
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนศูนย์รวมบริการด้านข้อมูลที่ หูครบวงจรมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่การเป็นคลังข้อมูลหรือ Data Warehouse การจัดการข้อมูลที่ยืดหยุ่นกว่าเดิมแบบ Data Lakehouse แล้วก็มีการเปิดให้องค์กรต่างๆ เนี่ยแชร์ข้อมูลกันอย่างปลอดภัยหรือ Data Sharing การสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาทำงานบนแพลตฟอร์มโดยตรงเลยที่เรียกว่า Native Apps ไปจนถึงเครื่องมือสำหรับงาน AI ปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็พวกโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLM อย่าง Cortex แล้วก็ Arctic ที่กำลังฮิตกันมาก ๆ ตอนนี้ครับ
โอ้โห ฟังดูครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ แล้วผลประกอบการล่าสุดที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าตัวเลขการเติบโตยังดีอยู่
ตัวเลขล่าสุดที่เพิ่งประกาศไปนะครับ เป็นผลประกอบการไตรมาส 2 ของปีการเงิน 2026 ซึ่งสิ้นสุดณวันที่ 31 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมา ตัว Product Revenue ซึ่งก็คือรายได้หลักจากการใช้บริการแพลตฟอร์มเนี่ย อยู่ที่ 1.09 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
พันล้านดอลลาร์
ใช่ครับ แล้วก็เติบโตขึ้นถึง 32%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนรายได้รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 1.14 พันล้านดอลลาร์ครับ
โอ้ 32%นี่ยังถือว่าสูงมากเลยนะคะเนี่ย แล้วมีตัวเลขอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ มีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย คือ dollar based net revenue retention หรือที่เราเรียกย่อ ๆ ว่า NRR ครับ
NRR มันคืออะไรคะ
ตัวเลขนี้มันจะวัดว่าลูกค้ากลุ่มเดิมที่ยังอยู่กับ Snowflake เนี่ยเขาใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนในปีที่ผ่านมา ซึ่งตัวเลขล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 125%ครับ
ว้าว 125%เลยเหรอคะ หมายความว่าลูกค้าเก่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 25%เลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห นี่เป็นสัญญาณที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะ แสดงว่าลูกค้าไม่ได้แค่ใช้บริการต่อนะคะ แต่ยังใช้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วย
ถูกต้องครับ มันสะท้อนความเหนียวแน่นของลูกค้าเลยครับ แล้วก็สะท้อนความสามารถของ Snowflake ในการนำเสนอบริการใหม่ๆ หรือว่าฟีเจอร์เพิ่มเติมให้ลูกค้าเดิมเนี่ยเขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ครับ
แต่ถึงจะโตแรง NRR สูงขนาดนี้เนี่ย ก็ยังมีคำถามเดิมคาใจอยู่ค่ะ ว่าทำไมพอดูตามงบการเงินแล้วเนี่ย มันยังขาดทุนอยู่ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือถ้าเราดูตามมาตรฐานการบัญชีทั่วไปหรือ GAAP เนี่ยนะครับ บริษัทยังคงรายงานผลขาดทุนสุทธิอยู่จริง ๆ ครับ แต่ว่าสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังโตเร็วมาก ๆ แบบนี้เนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่มักจะมองลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง ที่ตัวเลข non-GAAP operating margin หรือว่ากำไรจากการดำเนินงานที่ไม่รวมค่าใช้จ่ายบางประเภทเข้าไป
ค่าใช้จ่ายแบบไหนเหรอคะ
โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการให้หุ้นเป็นผลตอบแทนแก่พนักงาน หรือ Stock Based Compensation SBC อะนะครับ ซึ่งมันมักจะสูงในบริษัทเทคที่ต้องดึงคนเก่งๆไว้ ซึ่งตัวเลข Non-GAAP Operating Margin ล่าสุดของ Snowflake เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11%ครับ
11%นี่มีความหมายว่ายังไงคะ ดีหรือไม่ดี
ถือเป็นสัญญาณบวกครับ มันหมายความว่าถ้าเรามองเฉพาะการดำเนินธุรกิจหลักๆ ของเขา ตัดค่าใช้จ่ายทางบัญชีบางอย่างออกไปเนี่ย ตัวธุรกิจเองจริง ๆ มันเริ่มทำกำไรจากการดำเนินงานได้แล้ว และตัวเลข 11%นี้ก็ดีขึ้นกว่าปีก่อนด้วยนะครับ มันสะท้อนว่าพอธุรกิจขยายขนาดใหญ่ขึ้น หรือ achieving scale เนี่ย ก็เริ่มมีประสิทธิภาพในการทำกำไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ที่เริ่มเดินเครื่องได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วด้วยความมั่นใจตรงนี้แหละครับ ผู้บริหารเองเขาก็เพิ่งจะปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตของ Product Revenue ตลอดทั้งปีการเงิน 2026 ขึ้นไปอีกเป็นราวๆ 27%
อ๋อ ปรับเพิ่มด้วย
ใช่ครับ โดยให้เหตุผลว่าความต้องการใช้ข้อมูลสำหรับงาน AI แล้วก็การย้ายข้อมูลขึ้นสู่ระบบคลาวด์เนี่ย มันยังคงแข็งแกร่งมาก ๆ อยู่
พูดถึง AI ซึ่งตอนนี้เป็นเมกะเทรนด์เลย Snowflake เข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห นี่เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญมาก ๆ ของ Snowflake เลยครับ เขากำลังผลักดันเรื่อง AI อย่างหนักหน่วงเลย มีการเปิดตัวแล้วก็ขยายบริการที่ชื่อว่า Cortex AI ซึ่งมันเป็นเหมือนชุดเครื่องมือสำเร็จรูป ที่ช่วยให้องค์กรต่าง ๆ เนี่ยสามารถนำ AI หรือว่า LLM มาทำงานกับข้อมูลของตัวเองที่เก็บอยู่บน Snowflake ได้เลย โดยที่ไม่ต้องย้ายข้อมูลไปไหนเลยครับ
อ๋อ คือทำบนแพลตฟอร์มเขาได้เลย
ใช่ครับ แล้วล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคม 2025 ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมี Cortex AI for Financial Services ออกมาเฉพาะสำหรับกลุ่มสถาบันการเงินด้วยซ้ำ จุดเด่นที่ Snowflake เขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือเรื่องความปลอดภัย security การควบคุมการเข้าถึงและใช้งานข้อมูล governance แล้วก็ความเร็วในการตอบสนอง low latency ซึ่งสำคัญมาก ๆสำหรับองค์กร แถมยังคิดค่าบริการตามการใช้งานจริงอีกด้วยทำให้ควบคุมงบประมาณได้ง่ายครับ
การที่เครื่องมือ AI มันอยู่ใกล้ข้อมูลแบบนี้เนี่ย มันสำคัญยังไงเหรอคะ
สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ได้หลายอย่างเลย หนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยและการควบคุมข้อมูล ลองนึกภาพตามนะครับว่าข้อมูลสำคัญสำคัญขององค์กรเนี่ยไม่ต้องถูกส่งออกไปประมวลผลข้างนอกเลย มันก็ลดความเสี่ยงลงได้เยอะ 2 คือเรื่องความเร็วครับ การที่ AI ประมวลผลใกล้ข้อมูลมากๆเนี่ยมันทำให้ตอบสนองได้เร็วกว่า และ 3 คือเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงที่เรียกว่า data egress cost หรือค่าใช้จ่ายในการนำข้อมูลออกนอกแพลตฟอร์ม ซึ่งอาจจะสูงมากๆเลยนะครับ ถ้าต้องย้ายข้อมูลขนาดใหญ่ไปไปมาๆ การที่ Snowflake ทำให้ AI ทำงานบนแพลตฟอร์มได้เลยเนี่ย จึงช่วยลดต้นทุนตรงนี้ไปได้มากเลยครับ แล้วนอกจาก Cortex นะครับ Snowflake ยังพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ LLM ของตัวเองชื่อ Arctic
Arctic
ใช่ครับ Arctic โดยออกแบบมาสำหรับการใช้งานในองค์กรโดยเฉพาะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับแนวคิด Open Source ด้วยทำให้องค์กรมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันครับ คือทำให้การรัน AI เนี่ยมันเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกับที่ข้อมูลอยู่ ลดความซับซ้อนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลง
ฟังดูเหมือนเขากำลังสร้างอาณาจักรของตัวเองเลยนะคะ มีทั้งที่เก็บข้อมูล มีเครื่องมือ AI และมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่เลยครับ เขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า Ecosystem หรือระบบนิเวศที่ครบวงจรจริง ๆ ในงานประชุมใหญ่ประจำปี Summit 2025 ที่ผ่านมา เขาก็เน้น 3 เสาหลักเลยครับ คือ AI ผ่าน Cortex Arctic Native Apps และ Marketplace อันนี้คือเปิดให้นักพัฒนาสร้างแอปมาขายบนแพลตฟอร์ม เหมือน App Store แต่เป็นสำหรับข้อมูลและแอปองค์กรโดยเฉพาะ แล้วก็ Data Collaboration คือการทำงานร่วมกันด้านข้อมูลข้ามองค์กรและข้ามคลาวด์ นอกจากนี้เขายังพยายามดึงดูดนักพัฒนาแล้วก็สตาร์ทอัพต่างๆ ให้เข้ามาในระบบนิเวศอย่างต่อเนื่องด้วยครับ แล้วมันมีแนวโน้มที่น่าสนใจมากๆ คือ งบประมาณด้าน Data AI ขององค์กรใหญ่ ๆ เนี่ยกำลังไหลเข้าสู่แพลตฟอร์มที่มันรวมศูนย์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับ และผลงานไตรมาสล่าสุดของ Snowflake เนี่ยก็ได้อานิสงส์โดยตรงเลยจากการที่ลูกค้าเร่งย้ายงานข้อมูลขึ้นมาเพื่อเตรียมทำโปรเจกต์ AI นี่แหละครับ
โอเคค่ะ เห็นภาพการเติบโตแล้วก็กลยุทธ์เรื่อง AI ที่ชัดเจนมากๆเลย ทีนี้ประเด็นนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ Snowflake มีความได้เปรียบ หรือว่ามีคูเมืองที่แข็งแกร่งพอจะป้องกันคู่แข่งที่ก็ดูน่ากลัวในตลาดนี้ได้คะ
ครับ จุดแข็งสำคัญที่สุดเลยที่สร้างคูเมืองให้ Snowflake เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นการเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ครบวงจร หรือ Single Integrated Platform ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ลูกค้าเอาข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็ตาม มารวมไว้ที่ Snowflake ทีเดียวเลย แล้วก็จัดการข้อมูลได้ ควบคุมการเข้าถึงได้อย่างละเอียด หรือ governance นำข้อมูลนั้นไปวิเคราะห์ต่อยอดใช้กับ AI ผ่าน Cortex Arctic หรือแม้กระทั่งสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาทำงานกับข้อมูลนั้นโดยตรงบน Native Apps ได้เลย
พอทุกอย่างมันรวมศูนย์แล้วก็เชื่อมโยงกันแบบนี้ การจะย้ายออกก็คงจะยากน่าดูเลยสิคะ
ถูกต้องครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่สร้างต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายหรือ switching cost ที่สูงมาก ๆ ลองคิดถึงเวลาและความพยายามที่ต้องใช้ในการย้ายข้อมูลมหาศาล การสร้างกระบวนการทำงานใหม่ทั้งหมดบนแพลตฟอร์มอื่นดูสิครับ มันซับซ้อนแล้วก็แพงมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าองค์กรนั้นมีการใช้ฟีเจอร์ Data Sharing เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพาร์ทเนอร์ที่อยู่บน Snowflake ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย การย้ายออกจะยิ่งกระทบเป็นวงกว้าง แล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ เข้าใจเลย พอย้ายไม่ได้ง่ายๆ ก็เหมือนถูกล็อกไว้ไกล
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย และมันก็ยิ่งผูกลูกค้าไว้กับแพลตฟอร์มมากขึ้นเรื่อย
ๆ เหมือนยิ่งมีคนใช้เยอะแพลตฟอร์มก็ยิ่งมีพลังดึงดูดมากขึ้น แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือพลังของเครือข่ายหรือ Network Effect ครับ ยิ่งมีองค์กรนำข้อมูลเข้ามามากเท่าไหร่ ยิ่งมีบริษัทเข้ามาให้บริการข้อมูลหรือ Data Providers บน Marketplace มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งมีนักพัฒนาสร้าง Native Apps ที่น่าสนใจมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้แพลตฟอร์มมีคุณค่า แล้วก็ยิ่งดึงดูดผู้ใช้รายใหม่ๆ รวมถึงข้อมูลแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามามากขึ้นเท่านั้น เหมือนมีแรงโน้มถ่วงที่ค่อยๆ ดึงดูดทุกอย่างเข้ามารวมกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ได้พูดไปตอนต้นนะครับ การที่เครื่องมือ AI อย่าง Cortex แล้วก็ Arctic มันอยู่ใกล้ชิดกับข้อมูลบนแพลตฟอร์มเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญของคูเมืองในยุคใหม่นี้ด้วย เพราะมันมอบความได้เปรียบเรื่องความปลอดภัย การควบคุม ความเร็ว แล้วก็การประหยัดค่า Data Egress ที่คู่แข่งที่ไม่ได้รวมศูนย์แบบนี้ จะทำตามได้ยากครับ
เห็นว่ามีการซื้อกิจการเข้ามาเสริมทัพด้วย อย่างกรณีของ Crunchy Data ใช่ไหมคะ อันนี้ช่วยเสริมคูเมืองยังไงคะ
ใช่ครับ การซื้อกิจการ Crunchy Data ซึ่งเขาเชี่ยวชาญด้านฐานข้อมูล Open Source ที่นิยมมาก ๆ อย่าง PostgreSQL เนี่ย เป็นการเดินเกมที่น่าสนใจมากครับทำให้ Snowflake ได้ทั้งเทคโนโลยี แล้วก็ทีมงานเข้ามาพัฒนาบริการ Snowflake PostgreSQL ขึ้นมา เป้าหมายหลักเลยคือเพื่อดึงดูดนักพัฒนากลุ่มใหญ่ที่คุ้นเคยกับ PostgreSQL อยู่แล้ว ให้เข้ามาสร้างแอปพลิเคชันโดยเฉพาะแอปที่เกี่ยวกับ AI บนแพลตฟอร์ม Snowflake ได้ง่ายขึ้น
อ๋อเหมือนสร้างสะพานเชื่อม
ใช่ครับ เหมือนเป็นการสร้างสะพานเชื่อมให้นักพัฒนากลุ่มนี้เข้ามาสู่ระบบนิเวศของ Snowflake ได้สะดวกขึ้น ซึ่งมันก็จะช่วยเสริมพลัง Network Effects ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับ
ถ้าให้สรุปคูเมืองของ Snowflake ตามแนวคิดของ Warren Buffett ที่ว่าคูเมืองที่ดีต้องทำให้คู่แข่ง เจาะยากและใช้เวลานานล่ะค่ะ
ครับ คูเมืองของ Snowflake ก็คือการผูกข้อมูล และกระบวนการทำงานที่สำคัญมาก ๆ ของลูกค้า หรือ Data Workflows นะครับ ตั้งแต่การจัดเก็บ การวิเคราะห์ การสร้างแอป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำ AI มาใช้ประโยชน์ เข้าไว้กับแพลตฟอร์มอย่างเหนียวแน่นเลย การผสานรวมกันของ Data plus Governance plus AI plus Native Apps plus Marketplace บนแพลตฟอร์มเดียวนี้แหละครับ ที่สร้างกำแพงซึ่งคู่แข่งจะต้องจ่ายแพงและใช้เวลานานมาก ในการสร้างสิ่งที่เทียบเคียงขึ้นมา และยิ่งนานวันเข้ากำแพงนี้มันก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จาก Network Effects ครับผม
อืม ชัดเจนเลยค่ะ แล้วในมุมของทีมผู้บริหารล่ะคะ ทิศทางและกลยุทธ์ของเขาชัดเจนแค่ไหน ในการขับเคลื่อนบริษัทท่ามกลางการแข่งขัน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เร็วขนาดนี้
ดูเหมือนว่าทีมบริหารชุดปัจจุบันเนี่ยเขามีทิศทางที่ชัดเจนมากนะครับ พวกเขากำลังเดินหน้ากลยุทธ์ AI First Consumption อย่างเต็มตัวเลย คือมุ่งเน้นการพัฒนาแล้วก็ส่งมอบฟีเจอร์ AI ใหม่ๆ ออกมาอย่างรวดเร็ว เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าปัจจุบันนำไปใช้แก้ปัญหาทางธุรกิจ แล้วก็ขยายการใช้งานให้ครอบคลุมมากขึ้น หรือที่เรียกว่า Land and Expand Strategy นะครับ ภายใต้โมเดลที่เก็บเงินตามการใช้งานจริง ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีวินัย ซึ่งเราก็เริ่มเห็นผลลัพธ์จากการที่ non-GAAP operating margin มันขยายตัวดีขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ยังคงลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ออกมา แล้วก็ทุ่มเทให้กับการสร้างระบบนิเวศของนักพัฒนาและพาร์ทเนอร์ให้เติบโต ซึ่งผลประกอบการในไตรมาส 2 ที่โต 32%แล้วก็การกล้าปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้ทั้งปีเนี่ย ก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีครับว่าการดำเนินงานตามกลยุทธ์หรือ execution ของทีมบริหารในตอนนี้ ถือว่าทำได้ดีแล้วก็แข็งแกร่งทีเดียวครับ
ฟังดูมีแต่ปัจจัยบวกนะคะ แต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ และสำหรับ Snowflake เนี่ย มีประเด็นอะไรบ้างคะที่นักลงทุนโดยเฉพาะสาย VI ควรจะต้องจับตามองเป็นพิเศษเลย
ครับ ประเด็นแรกที่ต้องตระหนักเลยคือธรรมชาติของโมเดลธุรกิจแบบ consumption based เนี่ยแหละครับ แม้ว่ามันจะยืดหยุ่นสำหรับลูกค้าก็ตาม แต่มันก็ทำให้รายได้ของ Snowflake อาจจะไม่ได้เติบโตเป็นเส้นตรงสวยงามตลอดเวลาครับ อาจจะมีบางไตรมาสที่ลูกค้าหลาย ๆ รายพร้อมใจกัน ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้งานระบบของตัวเอง หรือ optimization efforts เพื่อควบคุมค่าใช้จ่าย
อ๋อ คือใช้ให้น้อยลง
ใช่ครับ หรือใช้ให้คุ้มค่ามากขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็อาจส่งผลให้ปริมาณการใช้งานหรือ consumption แล้วก็รายได้ของ Snowflake เนี่ยชะลอตัวลงหรือดูเหมือนสะดุดได้บ้างเป็นชั่วคราว นักลงทุนต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับความผันผวนในระยะสั้นตรงนี้ให้ได้ครับ
แล้วเรื่องการแข่งขันล่ะคะ ตลาดนี้คู่แข่งน่าจะโหดพอสมควรเลย
ดุเดือดมากครับ โดยเฉพาะคู่แข่งโดยตรงเลยอย่าง Databricks ที่ก็มีแพลตฟอร์ม Data Lakehouse แล้วก็ AI ที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน แล้วก็พัฒนาเร็วมากด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่หรือ Hyperscalers อย่าง AWS Microsoft Azure แล้วก็ Google Cloud ที่ต่างก็มีบริการด้านข้อมูลและ AI ของตัวเองออกมาแข่งขันอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Snowflake ต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งในด้านราคาหรือ pricing pressure แล้วก็ต้องเร่งพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อรักษาความแตกต่างและความได้เปรียบอยู่เสมอ ภาพการแข่งขันในตลาดนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ จากการควบรวมกิจการหรือ M&A ด้วย
แต่ถึง Databricks จะดูคล้ายกันมาก ๆ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ Snowflake ยังได้เปรียบอยู่คะตอนนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ แม้ว่า Databricks จะแข็งแกร่งมาก แต่จุดที่ Snowflake ยังคงได้เปรียบอยู่ในปัจจุบัน ก็คือการเป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรและบูรณาการมากกว่า โดยเฉพาะเรื่อง Data Sharing และก็ Governance ที่เขาทำได้ดีกว่า รวมถึงการมี Marketplace ที่กำลังเติบโต อย่างไรก็ตามการแข่งขันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุน VI ต้องพิจารณาคือ แม้ Non-GAAP Margin จะเป็นบวกและก็ดีขึ้น แต่ผลประกอบการตามมาตรฐานบัญชี GAAP เนี่ยยังคงขาดทุนอยู่ และบริษัทยังคงให้ Stock Based Compensation หรือ SBC ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของบริษัทเทคโนโลยีที่เน้นดึงดูดคนเก่งๆ นะครับ
อืมอืม เข้าใจได้ค่ะ
แต่ก็หมายความว่ากำไรทางบัญชีอาจจะยังผันผวน และมีความเป็นไปได้ที่จำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้นทำให้เกิดการเจือจางหรือ dilution ของมูลค่าหุ้นเดิมได้ในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องนำมาคิดคำนวณในการประเมินมูลค่าด้วยครับ
มีความเสี่ยงเชิงเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะเข้ามา disrupt ได้
มีครับ คือความเสี่ยงที่เครื่องมือ AI หรือ LLM จากภายนอก Snowflake เนี่ยอาจจะพัฒนาไปได้รวดเร็วมาก ๆ จนกลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ถูกกว่า และเปิดกว้างกว่าในอนาคต ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็อาจจะทำให้องค์กรลดการพึ่งพาการประมวลผลหรือ Compute บนแพลตฟอร์ม Snowflake ลง หันไปใช้เครื่องมือภายนอกมากขึ้น นอกจากนี้การจัดการข้อมูลในอุตสาหกรรมที่ถูกกำกับดูแลเข้มงวดมากๆ เช่น กลุ่มการเงิน หรือกลุ่มสุขภาพ ก็ยังคงเป็นความท้าทายเสมอครับ แม้ว่า Snowflake จะออก Cortex AI for Financial Services มาตอบโจทย์แล้วก็ตาม แต่การนำไปใช้งานจริงให้สอดคล้องกับกฎระเบียบที่ซับซ้อน แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นได้เนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและก็พิสูจน์ตัวเองต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยนำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนเน้นคุณค่าแล้วค่ะ ราคาหุ้นณปัจจุบันที่เราเห็นแถวๆ 250 US ดอลลาร์ณวันที่ 10 ตุลาคม 2025 เนี่ย เทียบกับมูลค่าที่ประเมินแล้วมันน่าสนใจหรือยังคะ
ครับ เนื่องจาก Snowflake ยังไม่มีกำไรตามมาตรฐาน GAAP ที่สม่ำเสมอเนี่ย ตลาดจึงมักจะไม่ได้ใช้อัตราส่วน PE หรือ Price to Earnings ในการประเมินมูลค่าเป็นหลักนะครับ แต่จะหันไปให้ความสำคัญกับอัตราส่วนที่เปรียบเทียบมูลค่าบริษัทกับรายได้มากกว่า เช่น EVs Sales หรือ Enterprise Value to Sales หรือ Price Sales ก็ตาม ถ้าดูจากพื้นฐานที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้ง Product Revenue ที่ยังโต 32% NRR ที่สูงถึง 125% Non-GAAP Operating Margin ที่ราว 11%แล้วก็คาดการณ์การเติบโตทั้งปีที่ 27%เนี่ย ก็ชัดเจนว่านี่ยังเป็นบริษัทที่โตสูงมาก ๆ หรือ High Growth Company ครับ
แล้วนักลงทุน VI จะประเมินมูลค่าหุ้นที่ยังไม่กำไร แต่โตเร็วมากๆ แบบนี้ยังไงคะ มันดูยากจัง
หลักการคือการมองไปข้างหน้าครับ ต้องสร้างสมมติฐานเกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจในอีก 3-5 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้น ว่า Product Revenue จะยังเติบโตได้ในระดับเลข 2 หลักหรือไม่ จากปัจจัยขับเคลื่อนที่เราคุยกันมา ทั้งการย้ายข้อมูลขึ้นคลาวด์การใช้งาน AI ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็การเติบโตของ Native Apps Marketplace และที่สำคัญมาก ๆ คือ เมื่อบริษัทใหญ่ขึ้น ความสามารถในการทำกำไรหรือ Margin ทั้ง Non-GAAP และในที่สุดก็คือ Free Cash Flow หรือกระแสเงินสดอิสระ ควรจะขยายตัวตามไปด้วย สำหรับธุรกิจที่เป็นผู้นำในตลาดแพลตฟอร์มข้อมูลและ AI มีการเติบโตสูง แล้วก็มี Network Effects ที่แข็งแกร่งแบบนี้ นักลงทุนอาจจะคาดการณ์ว่าเมื่อธุรกิจเริ่มเติบโตในอัตราที่คงที่มากขึ้น แล้วก็สร้างกระแสเงินสดได้สม่ำเสมอแล้วเนี่ย ค่า EV Sales ที่เหมาะสมในอนาคตอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10-12 เท่า ของรายได้ที่คาดการณ์ณจุดนั้นนะครับ
การประเมินแบบนี้เหมือนเราประเมินมูลค่าคอนโดที่กำลังสร้างอยู่ โดยดูจากศักยภาพค่าเช่าที่จะได้ในอนาคต มากกว่ากำไรณปัจจุบันแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ แต่หัวใจสำคัญของ VI ไม่ใช่แค่การประเมินมูลค่าในอนาคตนะครับ แต่คือการหาส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ในปัจจุบันครับ
Margin of Safety ในกรณีนี้คืออะไรคะ คือเราต้องรอให้ราคาหุ้นมันลงมาถึงระดับ 10-12 เท่า EV Sales ที่ว่าเมื่อกี้เลยเหรอคะ
ไม่จำเป็นต้องรอถึงขนาดนั้นครับ เพราะ 10-12 เท่าเนี่ย มันคือตัวเลขที่เราคาดการณ์สำหรับอนาคต เมื่อธุรกิจมันอาจจะโตเต็มที่แล้ว Margin of safety คือการที่เราจะพิจารณาซื้อหุ้นในวันนี้ ที่ราคาซึ่งต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้ อย่างมีนัยสำคัญ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการคาดการณ์ของเราเอง นักลงทุน VI อาจจะเริ่มสนใจสะสม Snowflake เมื่อราคาหุ้นปรับตัวลงมา จนทำให้อัตราส่วน forward EV sales คือเทียบกับรายได้ที่คาดการณ์ใน 12 เดือนข้างหน้า ลงมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจ
น่าสนใจเมื่อเทียบกับใครคะ
เมื่อเทียบกับบริษัทอื่นที่เติบโตใกล้เคียงกัน หรืออาจจะรอจังหวะในช่วงที่ตลาดเกิดความกังวลกับปัจจัยลบระยะสั้นมาก ๆ เช่น มีข่าวเรื่อง consumption ชะลอตัว หรือการแข่งขันที่รุนแรง จนราคาหุ้นมันถูกกดลงมาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือต้องเริ่มเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่ารายได้จาก AI เนี่ย เริ่มมีสัดส่วนที่มีนัยสำคัญจริง ๆ แล้วนะ และ Non-GAAP Margin ขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องตามที่เราคาดการไว้ ไม่ใช่เป็นแค่ความคาดหวังลม ๆ แล้ง ๆ
สรุปก็คือยังคงเป็นหลักการคลาสสิกที่ว่า ซื้อธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล Wonderful business at a fair price ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจคือต้องหาให้เจอว่าอะไรคือธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ซึ่ง Snowflake เนี่ยดูเหมือนจะมีคุณสมบัตินั้น จากคูเมืองที่แข็งแกร่งที่เราคุยกันไป และต้องอดทนรอครับ รอจนกว่าจะได้ราคาที่สมเหตุสมผล หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือราคาที่ดี fair or even good price ต้องระมัดระวังมาก ๆ ไม่ให้จ่ายแพงเกินไป เพียงเพราะเราเชื่อมั่นในอนาคตที่ดูสดใสมาก ๆ เพราะการจ่ายแพงเกินไปเนี่ยมันจะลดทอนผลตอบแทนในระยะยาวของเราลงอย่างมากเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ต้องอดทนรอจังหวะ แล้วถ้ามองในมุมกลับกันบ้างล่ะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง อาจจะกลายเป็นตัวเร่ง ให้มูลค่าของ Snowflake พุ่งทะยานได้เร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ไหมคะ
มีหลายอย่างเลยครับ ปัจจัยแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ถ้าการนำ AI ไปใช้งานจริงผ่าน Cortex Arctic หรือว่า Native Apps เนี่ย มันติดลมบนจริง ๆ แล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ มันจะผลักดันให้ปริมาณการใช้คอมพิวเตอร์ไตรมาสเนี่ยหนาแน่นขึ้นมาก แล้วก็อาจจะทำให้ NRR กลับไปยืนเหนือ 125%ได้อย่างยั่งยืนเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นสัญญาณที่ส่งพลังมาก ๆ ครับ ปัจจัยที่ 2 คือ การได้ลูกค้ารายใหญ่มาก ๆ ที่เป็นสัญลักษณ์หรือ symbolic wins หรือมีพาร์ทเนอร์ระดับโลกหรือ flagship partners เข้ามาใช้ Snowflake อย่างเต็มรูปแบบ แล้วออกมาโชว์ use case ที่น่าทึ่งของการใช้ AI หรือ Data Collaboration ข้ามองค์กร เช่น โครงการกีฬาระดับโลก หรือสถาบันการเงินชั้นนำอะไรแบบนี้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าแล้วก็ความเชื่อมั่นได้มหาศาลเลย
เหมือนกรณี LA 28 Olympics
ใช่ครับ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นสัญญาณบ้างแล้วจากการที่ LA 28 Olympics เลือก Snowflake เป็นผู้ให้บริการด้าน Data Collaboration
แล้วการได้ Postgres เข้ามาเสริมทัพล่ะคะ จะเป็นตัวเร่งได้ไหมคะ
มีส่วนช่วยได้ครับ ถ้า Snowflake PostgreSQL สามารถดึงดูดนักพัฒนากลุ่มใหญ่ที่ใช้ Postgres อยู่แล้ว ให้หันมาสร้างแอปพลิเคชัน หรือ AI Agent บน Snowflake ได้มากขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันก็จะช่วยเร่งการเติบโตของ Native App แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งของ Ecosystem ได้อีกทางหนึ่งครับ และแน่นอนครับ ตัวเร่งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ถ้าบริษัทสามารถสร้างผลงานได้ดีกว่าที่คาด จนต้องออกมาปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้หรือ Raise Guidance สำหรับปีการเงิน 2026 หรือปีถัดๆไปได้อีกครั้ง ตลาดก็จะตอบรับในเชิงบวกอย่างแน่นอนครับ ถ้าจะให้สรุปมุมมองของนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ VI ต่อ Snowflake ณจุดนี้ก็คือ 1. ต้องเข้าใจ dynamic ของโมเดล Consumption ให้ถ่องแท้เลยครับ ทั้งปัจจัยขับเคลื่อนการใช้งาน แล้วก็พฤติกรรมการ Optimization ของลูกค้า 2. ต้องมองเห็นภาพใหญ่ของคูเมืองที่เกิดจากการรวม Data plus Governance plus AI plus Marketplace และเข้าใจว่าทำไมมันถึงสร้าง Switching Cost ที่สูงได้ 3. ต้องติดตามวินัยทางการเงินอย่างใกล้ชิด ทั้งแนวโน้ม Non-GAAP Margin การสร้าง FCF การลงทุน R&D แล้วก็การบริหารจัดการ SBC และ 4 คือต้องไม่พลาดการติดตามตัวเลขสำคัญทุกไตรมาส ทั้ง Product Revenue Growth NRR จำนวนลูกค้ารายใหญ่ สัญญาณการใช้ฟีเจอร์ AI Apps แล้วก็ Guidance ที่บริษัทให้ไว้ครับ
โดยรวมแล้ว Snowflake ในสายตา VI ถือว่าเป็นอย่างไรคะ สรุปสั้น
สรุปได้ว่าเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยม Wonderful Business อย่างไม่ต้องสงสัยครับ ด้วยคูเมืองที่เกิดจาก Data plus Platform plus Network Effects ที่แข็งแรงมาก ๆ และกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ในการแปลงความได้เปรียบนั้นให้เป็นรายได้และกำไรในยุค AI ซึ่งเราก็เห็นได้จากผลงานล่าสุดที่ยังเติบโตสูง แล้วก็ NRR ที่น่าประทับใจ แต่ความยอดเยี่ยมนั้นก็มาพร้อมกับราคาที่ยังสูงอยู่ และความเสี่ยงที่เราคุยกันไป ทั้งความผันผวนของ consumption การแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็การที่ยังขาดทุนทางบัญชีอยู่ครับ
ดังนั้นกลยุทธ์ที่เหมาะสมสำหรับ VI ก็คือ
คือการอดทนรอครับ รอจังหวะที่เหมาะสม รอให้ตลาดอาจจะกังวลกับปัจจัยระยะสั้นมากเกินไป จนราคาหุ้นปรับตัวลงมาสู่ระดับที่มีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย margin of safety ที่น่าพอใจ อาจจะเป็นช่วงที่ forward EV sales ลงมาอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับการเติบโต หรือต่ำกว่านั้น แล้วจึงค่อยพิจารณาทยอยสะสมครับ เพื่อให้ปัจจัยระยะยาวอย่างเวลา พลังของเครือข่ายข้อมูล และการเติบโตของ AI ทำงานสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการลงทุนของเราต่อไปครับ นี่คือเกมที่ต้องอาศัยความอดทนและการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องจริง ๆ ครับ
เป็นการเจาะลึกที่เข้มข้น แล้วก็ได้มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยค่ะ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ